ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับพ่อกับผมนะฮะพี่จ้าสำหรับมื้อนี้บ่ต้องเอียงมากมายดอกนะครับอยากสดน้ำมันฮ้อนคือเก่า มามาพี่น้องมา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  ต้มปลาคอใหญ่มื้อนี้ โอ้พี่น้องมึงครับผม ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ติ อืม อืม มึงหัวมันรวดใหญ่ซ้ำเด็กอะมึงเอา <laughs> ใหญ่ซ้ำเด็กอะมึงเอาพี่น้อง หืม เอา เทจวกลงไป โอ้ บ่ต้องเหี่ยงมากมายดอกมามาพี่น้องมามามา โอ้ กินข้าวน้ำซ้ำปลาน้ำกันโอ้ยแข็งให้เนาะบัดเนี่ย เอา <laughs> เอาจำเปียไปก็น่ะ อืม หัวมันมาจอบทีทากวนผมมั้งเนี่ย สูยาฟ้ามาแล้วจับสูจุเดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะ <laughs> เออ จากที่กินเมนูต้มปลานี่เปลี่ยนเป็นเมนูจุนะ อืม ว่าพื้นปลาคอใหญ่ อันเนี้ยมันน่าจะเป็นปลาคอเลี้ยง เพราะว่าอย่างวันที่เพราะว่ากินเข้าไปรสชาติมันบ่งบอกเลยว่าต้องเป็นปลาเลี้ยงแน่นอน แต่ว่าผมอยากรู้ว่าเขาเจ้าไปเลี้ยงเนี่ยคือตัวใหญ่แท้ ฮึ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  ไปไปไป ไป <laughs> ผมยันงอนมาชนกล้องผม มันเป็นงัวป่าพี่น้อง อืม พี่น้องคิดเอาแค่นั้นงัวป่า ผมจะบอกให้เลยว่าระหว่างป่าที่เลี้ยงกับป่าที่ธรรมชาติน่ะมันต่างกัน พี่น้องสังเกต สังเกตที่พุงมันก็ได้เอ้า เนี่ย พี่น้องสังเกตที่พุงมันเด้อเนี่ย พุงมันจะมีลักษณะที่มันกว่าป่าธรรมชาตินะฮะ โอ้ยเนาะ ไม่ต้องอย่างมากมายเลยพี่น้อง เครื่องบิน สดเอา ทั้งแซ่บ ทั้งฮ้อน ผู้คนกินปลามากหัวบ่เป็น อืม หรือผู้ลงคนบ่กินหัวเลยแหละ อืม ต้องมางนี่ออกโอ้มองนี่แหละ มองนี่มองแซ่บเลยพี่น้องนี่ ปาโถ เทิงฮ้อนเทิงแซ่บเทิงเผ็ดพี่น้องเอ้ยบ่ต้องอหย่างมากมายดอก นะฮ้อนเอ้า ผมว่าฝนจะได้ก็ต้องซัดลงมาอีกนะครับ ในเร็ววันนี้แหละนะบ่ต้องอหย่างมากมายดอกมื้อนี้ก็เป็นต้มปลาค่อใหญ่ นะครับ แต่ว่ามันน่าจะเป็นปลาค่อเลี้ยง นะครับถ้าผมคาดการณ์บ่ผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมเลี้ยงแน่นอน นะครับเพราะมันมันจะ มันจะมันมันมันจะคนละแบบกับปลาค่อที่ธรรมชาตินะครับกับว่าเป็นอย่างมันหากินยากช่วงนี้นะครับกับว่าเป็นช่วงที่เขาเจ้าสูบปลาสูบสระเนาะครับเนาะก็ต้องทำใจนะครับ แซ่บคือกันนะครับแซ่บคือกันมันอยู่ที่ฝีมือเราเฮ็ดนี่ละนะสังเกตว่าถ้าเราจะเฮ็ดกินแม่นผู้ใดก็ยานะครับว่าแต่แม่นเฮ็ดแนวกินเฮ็ดกินเองบ่ได้เฮ็ดขายเด้อพี่น้องเฮ็ดกินเองนี่มันย่อมแซ่บเจ้าของอยู่แล้วแม่นบ่นะ โอ้ขอท่า เอาพี่น้องละนะครับเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนกับพี่จ้าไปทุกรอบแล้วนะครับจังไหนก็ต้องขอบคุณครับผม ขอบคุณพี่น้องก็ละที่ติดตามที่สนับสนุนกันขอบคุณหลายๆนะครับที่ขอตัวจากลาพี่น้องนี่เขานะครับฮ้อนหลายโอ้มาพบพ้อกันมื้อหน้าเด้อพี่น้องว่าจะมีเมนูอย่างแซ่บๆแบบนี้มานำเสนอให้พี่น้อง ได้แซ่บได้อื่นน้ำลายมือเก่ากันล่ะนะครับกะ สำหรับพี่น้องนะครับหน้าที่ถ้าติดตามถ้าติดตามชมว่าพี่จ้าสิขามลาวมื้อใดนะครับเร็วนี่แหละเร็วๆนี่แหละครับผมนะ ก็ว่ากันไปนะครับสำหรับมื้อนี้ขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ